ไปโดยไม่ได้คิดด้วยซ้ำก็ เป็นปกติของเราที่เรายอมรับว่าเออใน part ก่อนเราเคยเป็นอย่างนั้นจริงๆเมามอย feel กระเทยเมามอยปึ้งดราม่า ชาม ก็เลยรู้ตัวว่าอ๋อแสดงว่าจุดที่เรายืนน่ะเราควรมองเห็นตัวเองให้ได้มากขึ้นแล้วนะว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทำและอะไรคือสิ่งที่เราไม่ควรทำก็เป็นบทเรียนค่ะขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ขอบคุณทุกคำตักเตือนแล้วก็ขอบคุณทุกเอ่อเขาเรียกว่าคนที่ตักเตือนแบบหวังดีเนาะยังไงก็รับฟังหมดแล้วก็พร้อมจะพัฒนาตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าทุกๆดราม่าเราเป็นคนสร้าง และมันอาจจะมีความเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะทำให้เราเปลี่ยนไปเป็นคนที่ดีขึ้นแน่นอนขอบคุณมากๆ ค่ะ ทำไมต้องโดนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรอจริงๆไม่เคยมีคำถามเลยค่ะว่าทำไมต้องโดนขนาดนั้นเพราะว่า ทุกครั้งที่เราโดนเราจะคุยเลยว่าฉันพลาดตรงไหน อะไรคือสิ่งที่เราพลาดอะไรคือสิ่งที่เราผิดแล้วก็ คิดอย่างเดียวเลย อันไหนเป็นคอมเมนต์ที่เตือนเพื่อให้เราปรับให้ดีขึ้นเก็บอันไหนเป็น hate speech ไม่สนใจถ้าเรารู้สึกว่าอย่างบางคนน่ะมาถ่มน้ำลายใส่เราเรารู้สึกว่า ไม่เอาดีกว่าแต่ถ้าบางคนที่เตือนแบบที่เขาเรียกว่าหวังดีจริงๆอยากให้เราเปลี่ยนเป็นคนดีจริงๆอันนี้เก็บเลยแล้วเราก็พร้อมเปลี่ยนเพราะเรารู้สึกว่าเราจะคิดว่าเราคือคนคนหนึ่ง someone somebody แบบที่แบบจะทำอะไรไม่ต้องสนใจใครไม่ได้แล้วเพราะสุดท้ายแล้วเรามีคนจับตามองอยู่ตลอดเวลาก็เพิ่งมีสติว่าอ๋อฉันเป็นคนในวงการแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้คิดว่าเป็นคนในวงการ หนังเราทำเรื่องไหนก็ดังยี่หรอไม่จริง คืออันนี้ต้องขอบอกเลยนะว่าชอบมีคนหาเตรียมและฉีดยามากว่าหนังแล้วลงหยิบเรื่องไหนมา react recap แล้วจะดังทุกเรื่องไม่จริงนะคะ น้องซีรีส์เขาดีเขาเลยดังแต่ถามว่าเรามีส่วนไหมเราก็อาจจะมีส่วนเล็กๆที่เป็นกระบอกเสียงให้คนได้เห็นซีรีส์กว้างขึ้นหรือว่าให้คนได้เห็นผลงานหนังหรือภาพยนตร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อ เข้าถึงอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกันเราก็มีฐานแฟนของช่องเราเราก็แค่เหมือนหยิบคอนเทนต์มานำเสนอเพื่อให้คนเนี่ยได้เห็นกว้างขึ้นแค่นั้นเองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกๆซีรีส์ทุกๆภาพยนตร์เนี่ยจะดีจะดังหรือว่าจะมีกระแสเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณภาพแล้วก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของพวกเขาเองด้วยค่ะ